อ่าเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มที่ การอ่านแจกรูปนะลูกนะ
คุณนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า เดี๋ยว เราไปที่การอ่านแจกรูปเลยนะคะ
อันนี้คือมาได้หนึ่ง ข้อหนึ่ง
เด็กๆอย่าลืมอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ มองที่จอเราจะอ่านหนังสือเล่มเดียวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยไปฝึกอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเด็กๆอีกทีนึงนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านแจกรูปสระโอ สระไอ ไม้มลาย สระไอไม้ม้วนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ่านอย่างไร อ่านแบบนี้ค่ะ ก กโอ โก ก ไอ ไก จอ จอโอ โจ จอไอ ใจ จอไอ ใจ ดอ ดอโอ โด ดอไอ ได ดอไอ ได ตอ ตอโอ โต ตอไอ ไต บอ บอโอ โบ บอไอ ใบ บอไอ ใบ เด็กๆสังเกตไหมคะ สระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วนออกเสียงไอเหมือนกันใช่ไหมคะ มาต่อกันค่ะ ปอ ปอโอโป ปอไอไป อ อโอโอ อไอไอ ขอ ขอโอโข ขอไอไข หอ หอโอโห หอไอไห งอ งอโอโง งอไอไง นอ นอโอโน นอไอไน นอไอไน มอ มอโอโม มอไอไม นะคะ อ่านแจกลูกเสร็จ เดี๋ยวเราไปอ่านสะกดคำกันค่ะเด็กๆ การอ่านสะกดคำนะคะ เราจะไล่เรียงตามนี้ลูก เริ่มจากคำพยัญชนะสระสะกดว่าและอ่านว่านะคะ มาเริ่มกันที่คำว่า โต ตอโอ ตอโอ โต โค คอโอ คอโอ โค ต่อไป ไป ปอไอ ปอไอ ไป ไว วอไอ วอไอ ไว นะคะ ใจ จอไอ จอไอ ใจ ใย ยอไอ ยอไอ ใย นะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำกันค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆอ่านตามนะลูกนะ ใบโบก อีกครั้งหนึ่งลูก ใบโบก โยกไป อีกครั้งหนึ่งค่ะ โยกไป ต่อไปไถนา อีกครั้งหนึ่งลูกไถนา ธาน
เขียนจำนวนีสิบและจำนวนหน่วยลงใน
อีกครั้งค่ะธานี
แผ่นลงไปจากนั้นเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่ห้าเด็กเขียนตามเลยนะคะ
มีโค อีกครั้งค่ะมีโค
ตามเลยว่ามีกี่ขีดที่เด็กเห็น
เยี่ยมมากเลย
และก็มีกี่หน่วยนะคะ
ต่อไปค่ะเว เอ้ยขอโทษค่ะ โลเล
ข้อที่หกก็คือจำนวนทั้งหมดว่ามีเท่าไหร่
อีกครั้งหนึ่งค่ะ โลเล
ข้อที่หก
ต่อไป เวลา อีกครั้งค่ะเวลา
ข้อที่หกคือจำนวนทั้งหมดที่เด็กเห็นนะคะ
หาแพ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หาแพ อ่าทีนี้เรามาไล่ตั้งแต่คำแรกเลย
ข้อที่ห้านะคะ ที่เด็กตัวเลข
ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค
มีกี่ขีดเด็กก็เติมลงไปค่ะ
โลเล เวลา หาแพ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆอ่าต่อไปเราจะไปที่อ่านคล่องร้องเล่นนะคะอ่ามาฟังกัน ในบทที่สี่อ่านคล่องร้องเล่นคือบทอะไร คือบทโป๊กเป๊กค่ะอ่าเด็กๆอ่านตามโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก อีกครั้งหนึ่งลูกกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก
เป็นข้อหกนะ
กระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง อีกครั้งหนึ่งลูกกระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง อ่าภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง
ก็เติมลงไป
อีกครั้งหนึ่งลูกภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริ๋ง อีกครั้งหนึ่งลูกตามเสียงกรุงกริ๋ง และเสียงโป๊กเป๊ก อีกครั้งหนึ่งลูกและเสียงโป๊กเป๊ก โอเค เยี่ยมมากเลย ทีนี้เราจะมาอ่านบทอ่านคล่องร้องเล่นพร้อมกันเลยนะคะ โป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนเสียงดังกรุงกริ๋ง ภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริง และเสียงโป๊กเป๊ก อ่าทีนี้เด็กๆอย่าลืมเวลาว่างๆอย่าลืมหัดอ่านให้คล่องเลยนะคะโป๊กเป๊กกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระพรวนเสียงดังกรุงกริงภูผาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊กนะคะอ่านง่ายๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาพักการอ่านไว้แค่นี้แล้วเราจะไปต่อที่แบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆค่ะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย ใครที่ยังไม่เตรียมแบบฝึกหัดไว้ให้เวลาไปหยิบนะลูกนะใครที่หยิบมาแล้วเปิดไปหน้านี้พร้อมกับคุณครูเลย อ่าหน้านี้หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่หกสิบห้าลูก นี่หน้าที่หกสิบห้าลูก นี่หน้าหกสิบห้าค่ะ เปิดเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเขียนประโยคกันลูก ไหนเช็คดูซิมีแบบฝึกหัดกันครบหรือยังเปิดเจอกันหรือยังเอ่ย หน้าที่หกสิบห้าลูก เปิดแล้วเตรียมดินสอเลยนะจ๊ะ เตรียมดินสอเลยขณะที่รอเพื่อนฝึกอ่านคำไปก่อนก็ได้นะลูกนะเผื่อมีเพื่อนอ่าเดี๋ยวเช็คก่อนเปิดกันเจอหรือยัง โอเค
คุณครูหนูเปิดแล้วค่ะ
เด็กๆค่ะเราจะมาดูข้อที่หนึ่ง
เปิดเจอแล้วครับ
เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ โอ้ก่อนที่จะไปดูข้อที่หนึ่งเราต้องมาอ่านคำสั่งก่อนสิว่าเขาให้เราทำอะไรเนาะข้อเจ็ด
อย่ายันอย่ายันนะ
เรียงคำให้เป็นประโยค
ให้ ให้เรียงคำ
อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า
เรียงคำ ให้เป็นประโยค
ข้อที่หนึ่งเนี่ย ข้อที่หนึ่งให้คำอะไร
ช้างกินอ้อย
ทำอะไรคะอ่านว่าอะไรคะเนี่ย
อ้อยกินช้างลูก
อ้อย กิน
กิน
ช้าง
ช้างลูก
อ่าอ้อยกินช้างลูกกินได้ไหมลูก กินไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ อ้อยกิน
คำ
ต้องเป็น
ช้างไม่ได้
แล้วเราจะเรียงใหม่ว่า
ลูกช้างกิน
ช้าง
ยังไงลูก
อ้อยลูก
อ้อย
โอเค
ช้าง
เยี่ยมมากเลยค่ะเราก็จะต้องมาเรียงใหม่เป็น
ลูก
ลูก
ลูกช้างกินช้างกินอ้อย
กินอ้อย
เยี่ยมมากค่ะ
ทำไม
เด็ก
ไม่เขียนเลย
อย่าลืม
ให้เต็มบรรทัดสวยๆ
ต้องบรรทัดนะคะ สระที่อยู่ข้างล่างเส้นบรรทัดต้องใส่ให้มันอยู่ข้างล่างเส้นบรรทัดนะลูกนะวรรณยุกต์ต้องใส่ข้างบนเส้นบรรทัดนะคะ เด็กๆสังเกตการใส่วรรณยุกต์ด้วยใส่สระด้วยนะลูกนะ
ให้เต็มบรรทัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวยงามเลยนะ เห็นไหมสระที่อยู่ข้างล่างก็ต้องอยู่ข้างล่างนะลูกนะ วรรณยุกต์ต้องอยู่ข้างบนเส้นนะลูกนะข้อที่หนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
อ้อยกินช้างลูกเรียงใหม่เป็นประโยคที่ถูกต้องเป็นลูกช้างกิน
ลูกช้างกินอ่อน
ใครที่เขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ
ไม่มันกินช้างไม่ได้
อย่าลืมอ่านทบทวนที่ตัวเองเขียนนะคะจะได้เป็นการทบทวนทวนประโยคว่าตัวเองเขียนคำได้
ลูกช้างกินอ้อย
เรียงประโยค
เขียนเสร็จแล้วค่ะคุณคร
หรือเปล่า
ู
อ่าต่อไปไปดูข้อที่สองลูกข้อที่สอง ให้คำว่าอะไรมาลูกมีคำนี้อ่านว่าอะไร
น้ำ
น้ำใบ้
นำ ใบ
บอกเล่น
บอก เล่น
อ่ะเราจะ
เล่นอะไร
เรียงใหม่ว่ายังไงลูกถึงจะเป็นประโยค
ใบบูเล่น
ใบ บอกน้ำ
เล่น บอกเล่นน้ำ
เยี่ยมมากเลยเด็กๆค่ะ
น้ำ
โอ เห็นไหมหัวสระไอมันไปด้านไหนลูกมันไปด้านหลังนะ
ด้านนี้
ไป
นะ
ไปเอ้ยอย่างนั้นแหละลูก
สระโอ เห็นไหมคะคนที่เขียนสระโอผิดด้านกรุณาเขียนหัวสระโอคุณครูใหม่นะลูกนะเห็นไหมคุณครูเขียนเลยเส้นบรรทัดขึ้น
ภูผา ใบ
เล่นน้ำนะคะ
ตาม หา ใบโบใบบัว
ใบโบกใบบัว ภูผา
เล่น
เด็กๆสังเกตนะคะสระไอสระโอเลยเส้นขึ้นไปนะลูกนะ วรรณยุกต์เลยเส้นนะคะ ต่อไปทีนี้ใน
น้ำ
สามลูก เขียนสวยๆนะให้เวลาเขียนนะลูกนะเขียนสวยๆ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ตามมาเออ
ห้ามเขียนเกินเส้นบรรทัดด้วยนะคะ
เด็กเล่นน้ำ
เขียนเกิน
ได้
ไม่ได้นะต้องเขียนให้มันอยู่ในเส้นบรรทัดนะคะ
จากแล้วค่ะ
อ่ะทีนี้เด็กๆค่ะเรามาดูข้อต่อไปลูกในข้อที่สาม ดูคำในคำที่สามลูก
ใบบัวตามภูใบบัวตามภูผาใบบกหา
ลูกคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
หา ใบใบบัว
ใบบัวคำนี้ล่ะคะ
ตาม
คำคำนี้ล่ะคะ
ภูผา
คำนี้ล่ะ
ใบบก ใบบก
คำนี้ล่ะ
หา
เราจะมาเรียงประโยคใหม่ เป็น ประโยคเราจะเรียงใหม่เป็น
ภูผาตามหาใบโบกใบบัว
บัว
โอเค เยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆเรียงประโยคใหม่ได้อย่างถูกต้องเลยลูก เขียน
ใบบัว
เลย ภูผา
ทู
เด็กๆขาเว้นคำนิดนึงนะคะภูผา ตา
หา
หา หาใคร
ตาม
บา
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็น
บัว
ไม่เป็นไร
หา
เว้นนะเว้นนิดหน่อยนะ
ใบ
อยู่ไม่
เขียนเสร็จแล้วอ่านทบทวนด้วยจะได้รู้ว่าเราเขียนครบหรือเปล่าหรือว่า
โบก
ส่วนไหน
ใบ
ไป ภูผา
บัว
หาใบโบกใบบัวเป็นประโยค
เต็มบรรทัดพอดีเลย
นะ ต้องเขียนให้สวยด้วยนะลูกนะเต็มบรรทัดสวยงามอย่าล้นนะแล้วก็อย่าลอยอยู่ครึ่งบรรทัดนะลูกนะต้องเขียนให้เต็ม
ต่อไป
สวยๆลูกเอาสวยๆเลยมีเวลา
อยู่ไม่ลา แม่ที่อะไรอะไรอยู่ไม่ลาแม่ที่
แม่
ลาแม่ที่
ที่เสร็จแล้วอ่านทบทวนรอเพื่อนนะคะ
อยู่ไม่ลาแม่ที่
บ้าน
ไม่
แม่ ที่
อยู่
อะไร
แม่
สังเกต
ไม่
สามน่าจะถูก
ไม่
นะคะข้อที่สามเรียงประโยคเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วก็จะอ่านว่าภูผาตามหาใบโบกใบบัวนะคะทีนี้เราก็จะไป ข้อที่สี่กัน
อยู่ไม่ลาแม่ที่
ข้อที่สี่ คำนี้อ่านว่าอะไรลูกเขาให้คำว่าอะไรมา
อยู่
ไม่
คำนี้ล่ะ
แม่
แล้วเราจะเรียงประโยคใหม่ว่ายังไงลูก
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ แม่
ไม่
ไม่อยู่ ที่ ร้าน
อืมเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากเราเรียงประโยคใหม่ลูกได้เป็นแม่
เขียนเว้นไว้หน่อยลูก
อยู่ ที่ ร้านถูกต้องเลยนะคะ
แม่
แม่ไม่อยู่ที่ร้าน
ไม่
อยู่
อยู่
สวยนะลูกนะใส่สระใส่วรรณยุกต์ให้ถูกด้วยนะลูกนะ ใส่ให้ถูกที่นะคะ
ที่
ให้ใส่ตรงตรงไหนตรงไหนตรงที่ไม่เอกที่ดอกยอยักษ์
ล่าง
อยู่
ใครที่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วนะคะฝึกอ่านเลยฝึกอ่านตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งถึงประโยคที่สี่เลยค่ะเป็นการทบทวนนะคะอ่านในหนังสือแบบฝึกหัดของเด็กๆเลย
แม่
ใครที่ยังไม่เสร็จตั้งใจเขียนนะลูกนะเอาตัวสวยๆนะ
ลูกช้าง
ช้าง
อ่าใครที่
กิน
อ่าน
อ้อย
เลยนะลูกนะ ใครที่ยังไม่เสร็จตั้งใจเขียนลูกเขียนสวยๆ เอาเต็มบรรทัดสวยๆเลยนะลูกนะ
โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ก่อนคนที่ทำไม่ทันก็รอตอนท้ายชั่วโมง
เข้าไปแล้วที่ห้องน้ำ
ให้เด็กดูทั้งหมดที่เข้าเรียนวันนี้ก่อน ก็จะได้ออกไปถ่ายรูปส่ง
อ่าเด็กๆคะคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะเสร็จทุกคนแล้วนะคะ มาค่ะเด็กๆคะเรามาอ่านทบทวนกันนิดนึงค่ะว่า เราได้ประโยคอะไรไปบ้างนะคะเริ่มจากประโยคที่หนึ่งเลยลูก ประโยคที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ลูกช้างกินอ้อยใช่ไหมคะ ต่อไปประโยคที่สองอ่านว่ายังไงคะ
ลูกช้างกินอ้อย
โอเคค่ะประโยคที่สองล่ะคะ
ไป
ใบ บอกเล่นน้ำ
เยี่ยมมากค่ะ ประโยคที่สามมาลูก
ที่ใบ
ภูผาตามหาใบบัว ภูผาตามหาใบ
เยี่ยมมาก
บก ใบบัว
ประโยคที่สี่แล้วลูก ประโยคที่สี่อ่านว่ายังไง
แม่ ไม่อยู่ที่ ร้าน
โอเค เยี่ยมมากเลย แม่ไม่อยู่ที่ลานนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆหาเวลาว่างที่จะฝึกอ่านเพิ่มเติมด้วยนะคะ จะได้อ่านได้คล่องๆอ่าวันนี้คุณครูขอไปต่อที่อีกหนึ่งหน้าแล้วกันค่ะ ไปต่ออีกหนึ่งหน้านะคะ ก็คือในหน้าที่ เจ็ดสิบเลยนะคะ เด็กๆคะ ขอโทษครูเปิด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วเปิดไป
ขออนุญาตไปหน้าที่เจ็ดสิบเลยนะคะทำไมถึงไปหน้าที่เจ็ดสิบ
เจ็ด
อินอินต้องนี่ลูก
คัด ว่าให้คัดคือคัด
ไป ที่เจ็ดสิบเลยเพราะว่าในหน้าที่หกสิบเจ็ด
ตาม
หกสิบแปด หกสิบเก้ามันเป็นเรื่องของวรรณคดีลำนำนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบวรรณคดีลำนำขึ้นมาอ่านทีหลัง นะคะ ในวันต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่แบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบกับคุณครูก่อน นี่หน้าที่เจ็ดสิบค่ะ หน้าที่เจ็ดสิบนะ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างในหน้า
เออ
นะลูกนะ หน้าที่เจ็ดสิบทำอย่างไร การทำแบบนี้ลูกในหน้าที่เจ็ดสิบเขาบอกว่าคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกนะ
เออให้คัดแบบน้ำเลยแบบ
ต้องเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ
เน้น สวย
อ่า เขียนอย่างไร เขียนตามข้อความที่เขา
เขียน
กำหนดให้นะคะ เด็กๆฟังวิธีการทำนะลูกนะ
ค่ะ
สี่
ประโยคหรือคำที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาสิมาเรียงเลขตาม ถอยหลังอย่านับข้าม ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งนะคะ ทีนี้เด็กๆก็จะคัดตามข้อความนี่ลูก ในบรรทัดแรกเราก็จะคัดคำว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เด็กๆก็จะคัดลงไปลูก ใช้คำว่าคัดนะลูกนะ คำว่าคัดเนี่ยตัวหนังสือจะต้องสวยที่สุดเลยนะคะ คัดตาม เด็กๆคะจะต้องเขียนให้สวยนะลูกนะ เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะ เห็นไหม เขียนแบบนี้นะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามบรรทัดที่อยู่ด้านบนนะคะ บรรทัดต่อไปคัดตรงไหนก็มาคัดตามที่เขากำหนดให้ลูกมาซิมาเรียงเลขตามนะคะ เดี๋ยวครูขอพิมพ์ไปไวนิดนึงนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
ไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้เข้าเรียนจะมีดูเว่น ดูเว่นยังไม่เข้าเรียน นะคะกับ ต้องเข้าไป เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ อันนี้นะคะ
เราก็จะคัดแบบนี้นะคะ
เป็นภาษาอังกฤษก็สามารถเปลี่ยนภาษา
บรรทัดต่อไปก็คัดถอยหลังอย่านับข้าม
ทีนี้ดู ไปหน้าที่เป็น
เด็กๆเขียนสวยๆนะลูกนะไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบเขียนสวยๆให้เต็มบรรทัดสวยงามพอดีนะคะ
ตรงนี้เลย
เก็บคะแนนนะลูกนะหน้านี้เก็บคะแนนนะ
เวลาไป ตอนที่เราใส่
บรรทัดสุดท้ายก็คัดตามบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ
หรือเขียน
ห้า สี่
เขียนตั้งแต่แรกเลย
สาม สอง และ หนึ่งค่ะ
แต่อยากลองฝึกภาษาอังกฤษกันการดูวิชาภาษาอังกฤษก็ ทีนี้ค่ะ คุณจะไปที่คนที่ยังไม่ไม่ทำยังไม่เสร็จนะคะ
คัดแบบนี้นะลูกนะคัดสวยๆเลยให้เต็มบรรทัดสวยงาม
ส่วนคนไหนนะคะที่ทำเสร็จแล้ว
เมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้วนะลูกนะนอกจากคัดแล้วเด็กๆจะต้องฝึกอ่านด้วยนะคะเพราะว่าคำเหล่านี้เราเรียนผ่านมาแล้วเด็กๆจะต้องอ่านได้แล้วก็เขียนได้อย่างคล่องแคล่ว
ขอเริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยนะคะเวทเสร็จยังคะ
นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดแค่สองหน้าแค่นี้นะคะ
เวทเหลือข้อไหน
คุณครูค่ะแล้ววิชาต่อไปเป็น